วันนี้ครับลิปดามี Cobalt Dragoon มาลิปดาแนะนำว่าต้องใส่กับบิดอีครับและมันจะเทพมากเรามาลองดูกันว่าไอ้บิดอีตัวเนี้ยใส่ Cobalt Dragoon แล้วมันจะเทพแค่ไหน 3 2 1 go shoot โอ้โห โอ้โห นะครับดูครับพอใส่บิดอีโอ้ยตีออก นะครับดูครับพอใส่บิดอี โอ้ยตีออก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ลิปดาจะมาโชว์เบเบดอะไรลูกวันนี้
บอดากู
โอ้ยนี่ครับลิปดามี Cobalt Dragoon ครับ
มีสองสี
ส องสีเลยมี cobalt อะไรอันนี้ cobalt ที่เป็น
บอดากูสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินกับ Cobalt Dragoon สีดำใช่ไหม
พ่อจะรู้ไหนมันจะเลือก
ลิปดาลิปดาจะแกะอันไหนก่อนดี จะแกะอันไหนดีวันนี้
พ่อ
แกะอันเดียวดีกว่าเนาะอันนึงเก็บไว้ก่อนเอาไหนแกะดี เดี๋ยวเราจะมาเปิดสีน้ำเงินดูนะครับนี่ Cobalt Dragoon มันเป็นเบเบดพิเศษที่มันหมุนอะไรล่ะ
หมุนด้าน
มันหมุนซ้าย
หมุนซ้าย
ตัวอื่นจะหมุนไปทางขวาอย่างนี้ใช่ไหมหมุนไปทางขวาแต่ตัวเนี้ยจะหมุนซ้ายมันจะหมุนสวนทางคนอื่น เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะรีบดาแกะดู อันนี้เก็บไว้ก่อน อันนี้แกะแกะได้ไหม
ไอตัวบาดากุลเป็นตัววิเศษที่ดิบดาชอบมาก
ตัวนี้เป็นตัวที่ดาชอบมากเป็นมังกร Cobalt Dragoon มาเดี๋ยวพ่อแกะ เราแกะออกมาแล้วนะครับ รีบดาแกะออกมาดึงออกมาดึงออกมา ปึ๊บ ได้ไหมโอ้ยค่อยๆเดี๋ยวพ่อเลย
ถ้าหรือมันเป็นแบบสุ่มๆ
มันทำไมเหนียวอย่างนี้มันแสดงว่ามันล็อกไว้เหรอ
รหัสต้องเปิดรหัสก่อน ต้องเปิดรหัส
ว้าได้แล้วออกมาแล้วโอเค นี่เป็นอะไรถุงมันมีถุงอะไรมาให้เลย มีกระดาษอะไรมาอ๋อแปะไว้เฉยแบบ
คาชุด
นี่ที่ชูสีฟ้าด้วยสีน้ำเงินแล้วก็มีตัวเบเบ้ไหนละแกะให้ผู้ชมดูซิเป็นยังไง จีกแล้วบ้าบ <laughs> คือ
ไม่เว้นทั้งกล่อง เก็บไว้หน่อย
ได้ไหม พ่อแกะให้มา เหนียวมากครับ นี่ตัวเบเบ็ดนะตัวที่ชุดมาพ่อแกะที่ชุดหน่อย นี่เดี๋ยวเราแกะที่ชุดก่อนที่ชุดเป็นอ๋อมันเป็นที่ชุดแบบเชือก ใช่ไหมที่เราลองดึงให้ผู้ชมดูที่เป็นชุดเชือกแบบไหน โอเคเป็นเชือกโอเค
เอาแล้วทางซ้ายจริง
ลิปดาลองประกอบตัวสิตัวเบส
แกะหน่อย
ไหนพ่อขอดูตัวเบสหน่อยนี่นะครับตัวเบสก็จะได้มาเบส
เบดบิดและเช็ด
บิดนะครับแล้วก็ ratchet
เบดและเช็ดบิด
ใช่ไหมลิปดาประกอบสิ นี่เก็บก่อน
แกะหน่อย
เดี๋ยวพ่อแกะให้มา แกะให้ชึบ นี่บิดก่อนบิดอะไรเนี่ยลิปดา
ไม่ใช่ไม่รู้
มันชื่อว่าบิดซี
อีกที
อันนี้ ratchet 260
สอง
ratchet
เบ็ดหัวดากูล
260แล้วก็เบส Cobalt Dragoon ดูชัดๆนะครับดูนะครับ ว้าวเป็นมังกรฟ้า นี่มังกรฟ้าเหมือนในการ์ตูนที่นั่นเลยลิปดาการ์ตูนสมัยพ่อเป็นเด็กๆกับมังกรฟ้าเป็นตัวพระเอกอ่ะนี่เป็นตัวพระเอกหรือเปล่าเนี่ยตัวเนี้ย ได้ไหมลองใส่ดูดิลองดูดิใส่ดูดิยังไงพอดูนี่ดูนะครับที่ชุดมันดูนะตัวนี้มันจะเป็นหมุนซ้ายมันจะที่ชุดมันอยู่ทางด้านซ้ายนะหมุนมาลิปดาลองดิที่ชุดเนี้ยถ้าเป็นใส่ตัวอื่นมันจะใส่ได้ไหม
แต่
เดี๋ยวลองดูเบเบตัวอื่นกันลองดูตัวอื่นกัน
เฮ้ยในนี้
อ๋อในนู้นดีกว่านะ ลิปดาลองแกะสิว่าเบเบตัวอื่นมันจะใส่ที่ชุดแบบนี้ได้ไหมเราลองมาตัวนี้ลอง ดูดิไม่ได้เห็นไหมเนี่ยมันจะเกี่ยวนี่มันจะเกี่ยวกันไม่ได้เลยเพราะมันเป็นหมุนซ้ายเพราะเนี่ยเห็นไหมที่เพราะตัวอื่นอ่ะมันจะหมุนขวาหมดเลยไม่ต้องใช้ที่ชุดอื่นมันใส่กันไม่ได้
นี่ แบบนี้ไม่ได้นะนี่
ที่ชุดมันจะไม่เหมือนกัน เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูพอดีถ้าเป็นตัวธรรมดาที่ชุดมันจะอย่างนี้มันจะ
ทำให้ดู นี่แต่ถ้าแบบนี้ใส่
มันจะอยู่เห็นไหมมันจะอยู่ถ้าเป็นที่ชุดธรรมดาแต่ถ้าเป็นที่ชุดตัวเนี้ยมันไม่ได้หมุนซ้าย
อันนี้ไม่ได้ แต่เรามีครูบานักเรียนตัว
ลิปดาลองดิ Cobalt Dragoon ใส่ที่ชุดธรรมดาได้ไหม ไม่ได้
นี่แต่แบบนี้ได้นะนี่
ไม่ได้เลย เว้ยทำยังไงเดี๋ยวมันก็พังหมดสิไปงั้นเดี๋ยวเราลองมาสู้ดิว่าไอตัว Cobalt Dragoon เนี่ยมันจะเก่งไหมเรามาเจอกับนี่เลยมาเจอกับสามจตุรเทพของลิปดาก่อนเลยจะต้องผ่านด่าน Wizard Rod Golem Rock แล้วก็เวเวฟมาดูซิใครชนะ
วิสาแล้วก่อน
เอาสนามมาครับ ตัวแรกครับลิปดาจะต้องเจอกับ เวเวฟปะทะมันจะมาโชว์บิดก่อนเดี๋ยว
ความดัก
เนี่ยให้เห็นเลยนี่โคบารากุมปะทะ เวเวฟมา
เวทตัวกาก
ใครจะชนะครับดูนะครับ 2 1 go shoot เอาละครับ เอาแล้วแพ้ไวเว็บครับเดี๋ยวลองตัวที่สองลองเจอกับโกเลมล็อกไหม ลองโกเลมล็อกนะมาโอ้โห ตัวแรกเสร็จ เว็บ ที่สองครับเป็น โกเลมล็อกครับ กับ cobalt Dragoon ที่ 2 1 go shoot อุ้ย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  Extreme Dash โหดมาก โอ้ เรียบ โอ้ยเสมอกันรอบนี้อ่ะงั้นต้องแก้ตัวหนึ่งแก้ตัวอีกหนึ่งแมตช์ แก้ตัวโกเลมล็อกหนึ่งแมตช์มา หนูต้องบิดอีกฝั่งนึงดิมันคนละด้าน มันกลับด้านเนี่ย อย่างนั้น ที่ 2 1 go shoot นะครับ
ทำไมซื้อมามันแปลกๆมันดูดพลังนะ
ใครเห็นเขาบอกว่าตัวนี้มันจะดูดพลังคนอื่นได้ถ้าตอนเบาๆแล้วมันจะดูดพลังได้ เอาเรียบร้อยครับ
ไม่เห็นดูดเลย
แพ้โกเลมล็อกอีกแล้วลิปดาเซ็งงั้นเดี๋ยวรออีกตัวนึงลิปดาแล้วจะสู้วิสัทล็อตได้เหรออย่างเงี้ย
ไม่รู้
เพราะว่าเฮ้ยลิปดาแต่พ่อรู้อย่างหนึ่งว่า ตัวเนี้ย ถ้ามันจะเทพเนี่ยมันต้องใส่บิดอี ไปเอาบิดอีมาลองดิ
มาแล้วหัวเรือตัวดี
นี่นะครับ ลิปดาบอกมันจะมีบิดอีบิดอีเป็นบิดของเวเว็บบอกว่าใส่ถ้าเขาบอกว่าถ้ามาใส่กับ cobalt Dragoon เนี่ยมันจะเทพมากเลยบิดอีเนี่ยเดี๋ยวเราลองดูว่ามันจะจริงไหมมาลองดู ลิปดามาลองดูสิ เจอกับ เวเว็บเลยครับตอนนี้ มาแก้ตัวเมื่อกี้แพ้ตัวนี้ไป ที่ 2 1 go shoot โอ้โห โอ้โห พอใส่บิดอีไปโหดเลยตีออกไปเลยครับ โอ้โห เดี๋ยวลองใหม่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  มันจะจริงหรือเปล่าหรือมันแค่ฟุกเอามาลองแก้ตัวอีกทีนึง
เสียงไฟช็อตด้วย ฟุกคืออะไร
ทีนี้แก้ด้วยโกเลมล็อกฟุกก็คือแบบมัน บังเอิญอะคือแบบมันฟุกกะลูก เอาใหม่ที่ทีนี้จะเจอกับโกเลมล็อกนะครับ
หนึ่ง
Ready set ที่ 2 1 go shoot นะครับโอ้ยพอใส่บิดอีแล้ว นะครับดูครับพอใส่บิดอีโอ้ยตีออก นะครับดูครับพอใส่บิดอี โอ้ย ตีออกสองครั้งติดติดอุ้ยพอใส่บิดอีแล้วโหดจริงๆ cobalt Dragoon อย่างที่เขาบอกกันเลยลิฟ เฮ้ย โอ้
โหจริง
ทีนี้ต้องเจอตัวบอสแล้วมาเจอวิสาดล็อตพ่อหน่อยเป็นไง
บอสลำดับโลกเลย
นี่วิสาดล็อต ฝากจัดการที แต่เขาบอกว่าตัว cobalt Dragoon เป็นตัวที่เอามาแบบเป็นตัวที่เอามาแก้วิสาดล็อตที่วิสาดล็อตแพ้ทางเลยนะ
แค่วิสารถ
ครับดูท่าลิปดานะครับ
แต่ช้างจะโหดกว่า
ท่าลิปดานะครับ Reset 3 2 1 go shoot นะครับ วิ่ง
ไม่รู้จะแพ้ไหม
โอ้ยวิสัทล็อตก็หมุนนานนะตัวเนี้ยแต่อย่าลืมนะมันดูดพลังได้นะไอตัว cobalt Dragoon มันจะดูดพลังจากตัวอื่นได้นะ
แต่วิสารถน่าจะไม่รอด วิสารถน่าจะรอดแต่คุณบ๊อบดาคุณไม่รอด
ลองดู ลองดู เฮ้ยใครจะล้มก่อน เอาแล้ว เฮ้ย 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 โอ้ยเสร็จวิสาล็อต
เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่แก้ตัววิสาล็อตอีกทีนึงหูแต่ใกล้เคียงกันเลยเมื่อกี้เนี้ยเอาใหม่ Reset 3 2 1 go shoot
ขอให้ชนะเถอะ ไม่ชนะ ถ้าไม่ชนะ ขอให้ชนะเถอะไอ้ครูบอสดาคุณครูบอสจงครูบอสเจิงเลย
เฮ้ย ไม่แน่นะนี่กำลังดูดพลังของวิสัทล็อตอยู่
วิสาเราชนะ หนูเชื่อใจว่าวิสาเราชนะ
โอ้วิสัทล็อตชนะอีกแล้วจริงๆนิดเดียว โอ้โหลิปดาแต่เข้าใจวิสัทล็อตมันโหดอ่ะพ่อจะไม่เห็นตัวไหนชนะวิสัทล็อตได้เลยตอนเนี้ย เป็นไงมั่ง
สนุก
สนุกไหมเอามาลองอีกตาหนึ่งนะมาลองดู
ให้ตานึงไม่ได้อะก็คือไม่รอดเลย
ถ้าอีกตาหนึ่งไม่ได้คือต้องยอมมันแล้วล่ะวิสัทล็อตอ่ะ
วิสาเราเป็นตัวเทพแต่มีตัว
ใช่เดี๋ยวเหมือนที่เราลงคลิปนั้นอ่ะไม่มีตัวไหนปราบวิสัทล็อตได้เลย
แต่ถ้ามีตัวนึงที่ปราบวิสาเราได้แต่ยังไม่บอก
โอเค
ตอนรอตอนนั้นเกิดก่อน
Ready set 3 2 1 go shoot ครับ
แต่มันจะเอาวิสารถออกอยู่แล้วนะ
เฮ้ยแหมเกือบออก
ลุกขึ้นสู้
เอาดูสิ กำลังดูดพลังกัน
แต่สารมันดูด หนูแบบนี้มันดูดพลังตอนนี้เนาะ
โอ้ยแพ้อีกแล้วนิดเดียวก็คือเพราะว่าในดาสรุปอะไอตัว Cobalt Dragoon เนี่ยพอใส่บิดอีเนี่ยโหดขึ้นเยอะเลยถ้าไม่ใส่นี้ก็คือแบบไม่เท่าไหร่เลยนะแพ้ทั้งไอ้นี่เลยแพ้ทั้งเวลเว็บแพ้ทั้งโกเลมล็อกโอ้โหแต่พอใส่บิดอีปุ๊บสองตัวเนี้ยสู้ไม่ได้เลยสู้ไม่ได้เลย
แต่ยกเว้นวิสา
แต่ยกเว้นวิสาล็อตตัวเดียวนะวิสาล็อตก็ยังโหดอยู่งั้นเราต้องหาตัวอื่นมาแก้วิสาล็อตดีลิปดาเดี๋ยวไว้รอบหน้าเราจะเอาตัวอะไรมาปราบดี
ยังไม่บอก
ยังไม่บอกผู้ชมเนาะ
รอวันเกิดก่อนเดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์
เดี๋ยวรอวันเกิดลิปดาแล้วจะเซอร์ไพรส์นะจะมีตัวเที่ยวมาปราบวิสาล็อตใช่ไหม
3 ตัว
หรอ
ก็จะถามแถมให้3 ตัวแต่ไม่ใช่2 ตัวละ3 ตัวจริง
โอ้เหรอโอเคงั้นรอวันเกิด
3 ตัวติดๆเลย
เดี๋ยวรอวันเกิดลิปดาเดือนธันวาคมนะเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปให้ผู้ชมดูอีกนะ
ใช่ ใช่เดือนธันวาคม
โอเคงั้นวันนี้ลิปดาขอตัวปรับชุดแต่งก่อนแล้วลองดูก่อนว่าไอ้ Cobalt Dragoon ใส่กับตัวไหนจะเก่งนะลิปดาเนาะอ่ะบ๊ายบายผู้ชมก่อน
พ่อ บ๊ายบายั
บ๊ายบายคร บ
บ๊ายบายค่ะ ลิปดาจอมแก่น